นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารี ผู้เป็น ที่รัก นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารี ผู้เป็น ที่รัก นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารี ผู้เป็น ที่รัก ปวงไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก
สวัสดีครับ ผมร้อยโทสุทนอ่ำขำครับ ขาขาดทั้งสองข้างใต้เข่าตาซ้ายบอดสนิทสาเหตุเหยียบกับระเบิดที่บ้านห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2525 กับผมรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมพระราชกุมารีเป็นอย่างมากที่พระองค์ทรงเป็นห่วงเป็นใยทหารผ่านศึกคืองานที่กระผมได้ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระองค์ท่านโดยให้อาจารย์ญี่ปุ่น ชื่ออาจารย์เทรุโอโยมุระสมัยตอนที่ท่านยังไม่ปลดเกษียณท่านสอนวาดเขียนอยู่ที่ โรงเรียนสวนจิตรลดาเมื่อปลดเกษียณแล้วพระองค์ท่านก็ให้ ท่านอาจารย์เทรุโอโยมระมาสอน ให้กับทหารผ่านศึกซึ่งเราใช้ชื่อเรียกว่าโอชิเอะไทยประยุกต์โดยอาจารย์คนแรกของเราคือร้อยเอกพนมผูกพาณิชย์ เราก็มาประยุกต์สมัยที่อาจารย์ของ เทรุโอนั้น ท่านทำในรูปลักษณะของภาพวิวแต่หลังจากท่านอาจารย์ ร้อยเอกพนมท่านก็มาประยุกต์เกี่ยวกับเป็นวรรณคดีไทยการละเล่นของเด็กไทยทำให้ทหารผ่านศึกที่พักอยู่ในโรงพยาบาลนี้ได้มีกิจกรรมทำ หลังจากที่รักษาตัวทุเลาและหายแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้อยู่กันอย่างมีความสุข เราก็ทำงานกันแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากถ้าเราไม่ลงมาทำจุดนี้ถ้าเกิดท่านไม่ได้ให้อาจารย์มาสอนณจุดนี้พวกเราก็คงจะนอนเล่นอยู่บนเตียงโดยที่ไม่ทำตัวเองไม่มีคุณค่าเลยพวกกระผมรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเทพเป็นอย่างมากคือทำให้พวกเรา ได้มีกิจกรรมทำกระผมก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกสายไทย ก็ได้รับเงินจากพระองค์ท่านเป็นรายเดือน แล้วงานที่พวกกระผมทำทุกวันนี้ก็ทำให้พอมีรายได้เลี้ยงตัวได้เองได้บ้างถึงจะไม่มากแต่พวกเราก็ภูมิใจและดีใจครับที่พระองค์ท่าน ได้เห็นความสำคัญของพวกทหารผ่านศึกเราครับเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันราชสมภพขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบรอบ 60 พรรษาข้าพระพุทธเจ้าขออวยพรให้พระองค์ท่านสุขสันต์สุขีมั่งมีมากมายสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดกาลขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
กับผมนายมนิตขุนนิตในฐานะที่เป็นทหารผ่านศึกพิการ รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้ทรงมีพระเมตตาต่อทหารผ่านศึก ทุกท่านเนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงมายุครบ 60 พรรษาข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้องค์สมเด็จท่านจงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานและเป็นที่พึ่งของทหารผ่านศึกทุกท่านด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมใครเดชะควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณา
กับผมสิบเอกบุญธรรมศรีมันทา ขออวยพรให้พระเทพสยามมงกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 พรรษา ยิ่งอายุยืนนานพระราชบารมีแข็งแรงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เนื่องในโอกาสที่พระองค์ครบรอบ 60 พรรษา ข้าพระเจ้าสิบตรีบุญปลูกถึงทศในฐานะที่ทหารผ่านศึกคนหนึ่งที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ขอให้พระองค์ท่านทรงมีพระชนอายุยืนนานตลอดไปครับ
ครับสวัสดีครับผมร้อยตรีสวัสดิ์วงศ์สุภาวงศ์เจ้าพนักงานเวชกรรมฟื้นฟู 6กองเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับดูแลงานด้านศิลปะของทหารผ่านศึกให้ทำกิจกรรม สำหรับปีนี้พวกเราได้ทำกิจกรรมหนึ่งครับหนึ่งคือกิจกรรมน้อมเกล้า ฉลองพระชนมายุครบ5รอบ ของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดานะครับ2 เมษายน 2558 ฉลองพระชนมายุครบ5รอบนะครับ พระองค์ทรงมีเมตตาต่อพวกทหารผ่านศึกพวกเราทหารผ่านศึกพิการทุกๆคนครับท่านทรงพระเมตตา ให้งานศิลปะประดิษฐ์ไทโอเซ มาแก่พวกเรา นะครับได้ เรียนได้รู้ได้ฝึกฝน จนเป็นอาชีพพวกเราทหารผ่านศึกพิการ รู้สึกซาบซึ้งในพระ มหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแล้วก็เนื่องในวโรกาส ที่จะถึงนี้ในวันที่ 2 เมษายนฉลองพระชนมายุครบ5รอบ60 พรรษาของพระองค์ท่านก็พวกเราทหารผ่านศึกก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยังยืนนานเป็นร่มโพล่มไทรปิ้งมิ่งขวัญของประชาชนและเป็นมิ่งขวัญแก่ทหารผ่านศึกพิการทุกๆขั้น ด้วยเถิดครับ